แพ้ แต่ได้ใจ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ แพ้ แต่ได้ใจ ไม่เป็นไร เราเชียร์ต่อ แพ้ แต่ได้ใจ ไม่เป็นไร คนไทยเชียร์ แต่มีคำถาม ในใจ ว่าทำไม ว่าทำไม ไม่เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้ กับ จีน เล่นแบบนี้ กับจีน ไม่ต้องมันเหนื่อย ไม่ต้องมาหนัก ไม่ต้องมาแบกแบบนี้ เชียร์ต่อไป เชียร์ทีมไทย ก็มัน อยู่ในสายเลือด ฟุตบอลไทย ไม่ใช่ของใคร แต่เป็นของไทย ไทยทั้งชาติ รักได้ เกลียดได้ วิจารณ์ได้ แต่ยังไง เราก็เชียร์ต่อไป เชียร์บอลไทย เชียร์บอลไทย แต่อยากจะถาม อยากจะถาม ว่าโค้ชไทย ว่าโค้ชไทย ปัจจุบัน อาจารย์ ครับ อาจารย์อิชิอิ มือถึงไหม กึนถึงไหม กล้าพอไหม ต้องใจนักเลง ต้องใจนักเลงหน่อย เล่นบอลไทย คุมบอลไทย ต้องใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเสี่ยง ถ้าเล่นแบบนี้ ถ้าเล่นแบบนี้ ที่บ้านของจีน ที่บ้านของจีน เชื่อว่า เราน่าจะเข้ารอบไปแล้ว ให้กำลังใจ กันต่อไป ไม่โทษใคร ที่จบรอบแค่นี้ ไม่โทษใคร ที่จบรอบแค่นี้ นั่นเพราะเรา ยังดีไม่พอ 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 เชียร์ต่อไป เชียร์ต่อไป เชียร์ต่อไปว้าว บอลไทยอยู่ในสายเลือด ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนคนไทยครับวันนี้ เชื่อว่า คนไทยหัวใจแทบจะทุกดวง ที่มีความชื่นชอบกีฬาฟุตบอล เทใจให้ทีมไทยกันทั้งหมดแล้ววันนี้ แต่ว่า เราต้อง ไม่โทษใคร วิจารณ์ได้ครับ เห็นต่างได้ใส่ความคิดของเราได้เต็มที่เพราะว่าเราเชียร์ทีมชาติไทยเรารัก ทีมฟุตบอลของเรา แต่ว่าในเมื่อเราไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับตกรอบในรอบนี้ก็ไม่ต้องโทษใคร เราก็ต้องโทษตัวเองทั้งทีมนะครับว่าเรายังดีไม่พอ ตกรอบก็ต้องตกรอบด้วยกันทั้งทีมครับ นะครับไม่ต้องโทษใครทั้งนั้น ต้องโทษตัวเองว่าเราดีไม่พอ ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ผู้เล่นหลายคนโดดเด่นครับ โดดเด่นแล้วก็ น่าจะเป็นอนาคตให้กับทีมได้เลย ผมชื่นชมอยู่คนหนึ่งครับ นะครับจะบอกว่า ไม่ดีทั้งทีมก็ไม่ใช่ ส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองได้แต่ว่า ก็มีบางคนที่แบบว่า มันโดดเด่นจนแบบว่าไอ้นี่มันเก่งจริง ผมชื่นชม สุภโชคสารชาติครับอันนี้ของจริง เขาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วมันทำให้ศักยภาพของเขามันเห็นชัดเลยวันนี้ สิ่งที่สุภโชคทำก็คือว่าบอลอยู่เขา1-1นี่คือกระชากหายแล้วไปแล้วได้เปิดทุกครั้งครับ วันนี้ถ้า หน้าเราคมๆชาร์จลูกเปิดของสุภโชคได้ผมเชื่อว่าสถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้ครับ สุภโชคเปิดได้แบบโอ้โห อร่อยเหาะจริงๆครับ1-1หรือ 2-1นี่เอาเขาไม่อยู่พอหลุดแล้วได้เปิดครับ เสียดายที่เขาเจ็บก่อนไม่งั้นเราน่าจะมีลุ้น ส่วน คนที่เปลี่ยนลงไปแทนก็ ทำได้ดีในมาตรฐานของตัวเองครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่าเรายังดีไม่พอนะครับแล้วก็มีคำถามสำหรับอาจารย์อิชิอิว่า อาจารย์ มือถึงไหมนะครับอันนี้ผมพูดจากใจนะครับ อาจารย์มือถึงไหมอาจารย์คิดเยอะไปไหมนะครับในบางช่วงในบางเกม ในบางสถานการณ์อันนี้ ต้องบอกว่ารักทีมชาติไทยถึงกล้าที่จะ คอมเมนต์กันแบบนี้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีเรื่องของความชอบไม่ชอบ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับทีมงานแล้วก็นักเตะนะครับ ผู้จัดการทีมนะครับชื่นชมผู้จัดการทีมครับนะครับ คุณนวลพันธ์ครับนวลพันธ์ล่ำซำนะครับต้องยอมรับว่ามาปลุกกระแสบอลไทยให้มันคึกคืนวันนี้เราชนะ 3-1 ไม่เข้ารอบไม่เป็นไรครับ ไว้สู้กันใหม่โอกาสหน้าครับ